สวัสดีครับพ่อหอยคร
สวัสดีครัับพี่น้องทุกคน
บ เอากำลังว่าจะไปหาหมอ
แมน
แต่ว่าที่จริงคันแม่นบ่ว่าถ้าคนมีโชคนี่ ไปแต่โดนแล้ว
ไปแต่โดนแล้ว
<laughs> สาเหตุที่ต้องถ่าเนี่ยเพราะว่ามื้อนี้มีนัดกัน
มีนัดกันแมน
เมื่อวานนี่วันพระดิพ่อหอย
มือว่านในวันพระ
พ่อหอยบอกว่าวันพระนี่ล่ะ จะทำพิธี
แมน
ได้
วันพระทำพิธี
ได้เฮ็ดไปเหรอพ่อหอยได้เฮ็ดไป
เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว
โอ
แต่ว่าพ่อหอยก็
้
มีความมั่นใจนิดๆเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อ
เอามันใจนิดนิดนึงบ่
แมน
<laughs> เอา
แต่พ่อหอยเห็นเลขมานี่บ่เคยเห็นหกโตครับวันนี้นี่ดูดิ
บุ้ย
เห็นหกโตคุณดิ
รอบนี้ได้ฮอดหกโตบุ่ะ
ได้ว่าหกโต
ทำพิธีนี่นะ
แต่ว่า แมน เพิ่นขออัน เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินหมากแม่ยิ่ง แต่งสุดไทย อยากกินหมากกับของหวานมาสั่น หันไม่เลขออกนี่พ่อหอยจะโอเคมาเป็นบอกคุณเราของหวานเนี่ย้
โอ ย
เออ
อยากกินหมากกับของหวาน
แมน
โอ้
อยากกินหมากกับของหวาน
ครับ
หมากนี่เมื่อกี้ไม่หมากเขี้ยวนี่ว่าจะว่าพ่อหอยขึ้นอยู่นี่
โอ้กะสิหมากเคี้ยวนี่ล่ะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นคนโบราณคือสิบ่กินหมากฝรั่งดอกพ่อหอย
แม่น เพิ่นบ่ฮู้ดอกว่าฝรั่ง
<laughs> เอาแต่ว่า พอดีเนาะ
ครับผม
มี เอฟ ซี ฝากตังค์มาให้พ่อหอย
ครับผม
โอ้ยเดี๋ยวตวนพ่อหอยไปหาหมอก็บ่มีเงินเมื่อกี้นี่พ่อค้ารถอันต้องแต่งมาก เส้นโค้งไก่จักโค้งแนวว่าซานโอ้ยเนาะ
เมียนอีหลีพ่อหอยก็เลยจนอยู่วันที่สิบหกสิไปหาหมออีกแล้วแต่เจ้าว่านักคนมีโชคใส่อันนี้แล้ว
เดี๋ยวไอ้ที่เส้นโค้งไก่โค้งหนึ่งนี่เส้นไว้ก่อนนี่เงินมีเงินย่ำใดจังมาเอานี่
อืม
เอามาอย่างโค้งไก่
สิเอามาต้มกินเนี่ยต้มให้หมาน้ำเนี่ยกระดูกมันน่ะเอาให้หมา
โอ้เจ้าของกินเนื้อ
เจ้าของกินเนื้อ
เอากระดูกให้มา
เอากระดูกให้หมา
โค้งหนึ่งนี่นะ
โค้งนึงนี่แหละ
หมาประมาณจักสิบตัวนี่แหละอยู่วัด
แม่นครับ
<laughs> เอาคุณเรืองรัตน์ขาวล้ำเลิศ
ครับ
ว่าสั่นฝากตังไปทำบุญกับพ่อหอยแน่
ครับ
พ่อพ่อหอยมีตังติดโตพ่อได้ไปหาหมอว่าสั่นเพิ่นฝากมาพันหนึ่งพ่อหอย
ครับ ครับผม
คุณเรืองรัตน์นะครับเนาะ
ครับคุณเรียนรักขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้
อ่า ครับ
อพี่น้องเย็บที่คุณเรียนรักยังก็
คุณเรืองรัตน์ขาวล้ำเลิศนะครับแอดกา
ขาวล่ำเลิศให้มีแต่ความสุขความเจริญให้ร่ำร่ำรวยๆพอหอยมีที่เด็ดให้ ดวงดีอาจสิมีเงินใช้
ให้ ครับ พ่อหอยเอา
ซอยเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน
คุณเรืองรัตน์นะครับกะแอดกะได้นำทรงบุญถึงพ่อหอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับสาธุ
ครับผ มขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อให้ร่ำร่ำรวยๆโชคดี พ่อหอยก็มีแนวทางให้ได้น้อยๆครับผม
เอาบาทนี้ มาเว้าถึงเรื่องตัวเลขครับบาทนี้ ก่อนหน้านั้นเลขฝันพ่อหอยเมื่อวานนี่ผมมาแล้วรอบนึง
ครับ
พ่อหอยบอกว่ายังบ่มีความฝันเพิ่มเติม
ยังบ่มี
มีแต่ความฝันเก่า
มีแต่ความฝันเก่า
ครับก่อนหน้านั้นฝันตองวดก็คือ ผู้หญิงสองคน
อ่า ไปยี่สองคน
ครับที่เคยเอาเตามาให้ปล่อยนั่นล่ะ
แมน
ซีซีนั่นล่ะที่มากับซีซี
แมนครับแมน
เพิ่นมาว่าจังไดขอพ่อหอยตอนนั้น
เพิ่นมาเพิ่นก็เถียงกันมา เออ
เถียงกันมาโสกันมา
เออเรียกออกแล้วว่าท่านผู้หนึ่งว่า อันพ่อหอยก็ได้ในความฝันห้องถามไปตัวไหนล่ะว่าท่านเพิ่นก็ได้ว่าศูนย์เจ็ดห้าว่าท่าน
ครับ
แล้วก็ศูนย์สามว่าท่านผู้หนึ่งมันบ่แม่นมันศูนย์สามว่าท่าน เอออีผู้หนึ่งว่า
ผู้หนึ่งว่าศูนย์เจ็ดห้า
แม่นอีผู้หนึ่งว่าศูนย์สาม
อีกผู้หนึ่งว่าศูนย์สาม
แม่น
อ้าวนั่นก็คือ ในส่วนของความฝันตัวเลขความฝันที่ให้ไว้ต่องวด
แม่น ต่องวด
บาทนี้มาเข้าเรื่องของ ที่เฮานัดกันมื้อนี้เลขทำพิธี
เลขทำพิธีพ่อหอย
ได้หยังมาทำพิธีพ่อหอย
ได้เงินเหรียญล่อหา
เหรียญโลหะอีกคือเก่า
แมน
แต่ว่าบ่แม่นเหรียญเก่าที่เป็นเหรียญใหม่ถูกต้องบ่ครับ
เป็นเหรียญใหม่
เพราะว่าเหรียญนั้นทำไปครบสามรอบแล้ว
แมน สามรอบแล้ว อันนี้เหรียญใหม่นี่รอบที่สองงวดเมื่อกี้นี่ สิบห้าห้าสิบเอ็ดเขา ว่านไปงวดเมื่อกี้นี่แม่นเหรียญใหม่ได้เห็นสิบห้าห้าสิบเอ็ด อันนี้งวดที่สอง
เอ้าเดี๋ยวจะเฝ้าสิบห้าห้าสิบเอ็ดตะย่ามใดบานนี่
เอางวดเมื่อกี้นี่ดิ
ผมคือว่ามีตัวเลขสิบห้าสิบเอ็ด
เอา ไม่ได้เขียนลงไปวะ ก็มีแล้วเนาะ
งงนี่นี่เขาเลขฝันได้ป่ะหอย
เฮ้อก็เรียกฝันนั่นแล้ว
เดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้าว่าเรื่องนี้เขาเลขฝันดิ
เออ แมนเขาเรียกฝัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาเลขฝันนี่มันเข้าตัว
เออ
ตัวใดล่ะ
ห้าหนึ่งแต่ว่าเลขทำพิธีมันเก้า หกหนึ่ง เลขทำพิธี
เออแมนแมนแมนเลขทำพิธีมันหกหนึ่ง
เออ แมน
เลขความฝันนั่นมันหนึ่งห้าหนึ่งสี่เอ
แมนห้าหนึ่งสี่
อ ก็ว่าจังสั้นเนี่ยผมก็งง
แล้วก็ หนึ่งสี่แล้วก็ หนึ่งห้า
ครับ
เออ
ห้าหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าแล้วก็สี่ห้าห้าสี่เนาะ
แมน แมน
ครับกับเขาหาหนึ่งนั่นล่ะ
เขาหาหนึ่ง
ครับผมเอา
ครับ
นะครับผมก็งงเอ๊ะเลขทำพิธีผมคือบ่คุ้นเนาะหนึ่งห้าหนึ่ง
<laughs>
<laughs> มานี่ เหรียญล่อหารอบนี้ทำเดือนที่สองรอบสองนี่ได้
หก
หกโต
แม่นพ่อหอยกับว่าเคยเห็นที่เทียแต่เห็น
ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิตเกิดมาหกสิบกว่าปีแล้ว
ที่ทำ ที่ทำพิธีได้เลขหกโต
ฮักก็ ได้เลขหกตัวเที่ยนี่แหละ แต่เริ่มเฮ็ดอันของมูนีมาแต่แต่บวชอยู่
ครับ
แต่บวชอยู่กับสิบห้าปีบ่เคยเห็นหกตัวจักเที่ย
หกโตนี่เลขตัวไหนแน่พ่อหอย
หกหกสอง เจ็ดห้าศูนย์โหลดนะ
เจ็ดห้าศูนย์
แมน
มันก็ตัวเดียวครับเลขความฝันตัวนั้น
นั่นแล้วพ่อหอยคิดอยู่นี่จะว่า ให้ มาเร็วๆให้แล้วว่าสิไปหาหมอเราได้วันกี้นี่นะ อืมมันก็เป็นที่ที่อยากถามอันความเห็นอยู่มันคือสิตรงกันที่ที่สะดอก
โอ้ยขันตรงกันจังซี่ก็ขึ้นนั่นแล้วครับหอย
ขึ้นนั่นแล้วเออ แต่ว่าพ่อหอยซื้อบ่ได้พ่อหอยบ่ซื้อดอก
ครับ
อืมถ้ามันสิหัดลาบพี่น้อง
ครับ
เออ
ก็บอกบุญเนาะพ่อหอยเนาะ
ครับบอกบุญไปนำ
เพื่อแผ่แต่ว่า
เออเฮาก็
แต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนเด้
ครับ
ได้ตัวนี้ก็จริงอยู่แต่ว่าจะมาหรือไม่มาอันนี้คือบ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้คือกัน
แต่สิ่งที่บังเอิญคือมันมาตรงกับเลขความฝันเป๊ะเลยทั้งสามตัว
แม่น เป๊ะ เลยแต่ว่าความฝันพ่อใหญ่หอยนี่ก็เขาดิ
ครับแมนงวดวังนึงนี่
เออความฝันแม่นครับ
เดี๋ยวสองงวดติด
ครับ
ตั้งแต่ สี่ สี่ มา
หัตถซีซีมา
สี่สี่ ตามด้วยห้าหนึ่ง
ครับ
งวดนี้ความฝันศูนย์เจ็ดห้ากับศูนย์สามนั่นคือความฝัน
แม่น คือความฝัน
บานี่ทำพิธีหกตัวหกหกสองเจ็ดห้าศูนย์
แม่นครับ
เป๊ะเลยกับตัวเลขความฝัน บาทนี้ มีสองตัวล่างนำทำพิธีก็ได้
สองตัวล่างนะครับทำพิธี สองตัวล่างนี่เป็นล่างๆอยู่หน่อยนึง
อ๋อบ่ชัดเป็นบ่ครับ
บ่ชัดปานไหนแต่ว่า อาจเป็นหกก็ได้ พ่อหอยกับบ่รู้คือกันเพราะว่าเลขเก้าของพ่อหกนี่ พ่อหอยนี่มันเป็นหกเนี่ยก็สิว่าแต่มัน
สองตัวล่างนี่ตัวไหนครับ
สองตัวล่างสองเก้า แต่มันเป็นล่างๆหน่อยนึงตัวไทยนี่
ถ้าเลขเก้ามานี่ระวังตีลังกาเป็นหกปั๊บ
นี่แล้วพ่อหอย ตัวสองสามเที่ยเราดิอัน
ครับ
ที่คนมีโชคบอกเนี่ยเลขเก้าพ่อหอยเป็นเลขหกหลด
ถ้าถ้าหกมากกลายเป็นเก้า
แค่หกมากลายเป็นเก้า
ถ้าเก้ามากกลายเป็นหก
แม่นเลขพ่อหอยจะเป็นอย่างมูเป็นแบบนี้หรอ
สิเป็นจังซี่
เป็นที่สี่
นะครับ
ครับผม
บุ้ยพ่อหอยครับแต่ว่าเลขทำพิธีนี่สามตัวหน้ามันหกหกสองเลยพ่อหอย
ครับ
เดี๋ยวเด้อบาทนี่ เลขหกตัวเนี่ยตอนที่มันขึ้นมานี่ครับ
อืม ครับ มันพ่วงกันเลย
มัน มัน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 ติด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 กันบ่หรือว่าเว้นวรรคบ่ระหว่างสามตัว
บ่เว้นเลี่ยงกันเลยทั้งหกตัวเลย
เรื่องติดกันเลย
แม่น พ่อหอยกับฮักก็เคยเห็นนี่แหละแต่ว่าอย่าถามคนมีโชค
อ๋อสิบ่แม่นรางวัลที่หนึ่งซะบ่ถ้าว่าจังซั่นพ่อหอยครับ
ก็บ่รู้คือกันญาติเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายก็เป็นไปได้คือกัน
อ๋อ
ก็เป็นไปได้คือกัน
อ๋อ
อืม
สามตัวบนสามตัวล่างบ่เอ้ยสามตัวล่างสามตัวหน้าสามตัวหลังบ่
อืม แม่น กับพ่อหอยกับพ่อหูคือกันอืมแต่ขึ้นพร้อมกันหกตัวเลย
โอ้ยดอก ป๊าดเนาะ ตั้งแต่ทำพิธีมา
ตั้งแต่เฮ็ดมานี่บ่เคยเป็นจังซี่จักเทื่อ
นี่คือครั้งแรกที่ตัวเลขขึ้นหกตัว
ครั้งแรกในชีวิต แม่นหกตัว
แดงจึงคืงบ่พ่อหอย
แม่น บูบบูบบูบแดงถึงสามเทื่อก็หายไปเลยแต่ว่าเลขล่างนี่มันเป็นแรงล่าง
อ๋อ
คันที่ว่าเลขหกมันก็เป็นเลขเก้าที่สินะ
เอ้าเดี๋ยวนะ มันมันแดงขึ้นบูบ บูบ
แม่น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 
บูบจังสิบ่
แม่นมันเป็นตัวเลขแดงขึ้นเลย
คือว่าคือฝีกับซื้อแถวนอกบาทนี่
เอ้า มันเป็นที่สีอีหลี บาดนี้ มากระชิบว่าอยากกินของหวานกับจะกินหมากนี่แหละ
ครับ
พ่อหอยนั่งจนแจ้งหูรูได้มือเช้ามือขึ้นเพื่อตี
ของหวาน ครับ
แนวทำวัดแล้วพ่อพ่อหอยค่อยหูเมื่อ
เดี๋ยวได้บัดนี้ครับพ่อหอย ผู้ที่มานี่เป็นผู้ยิ่งแม่นบ่
ผู้ยิ่งแต่งสุดไทย
โอ้ยแมนผู้ที่มาในฝันคักคัก
ย่านแมนอยู่พ่อหอย
เลขก็ให้เลขตัวเก่าศูนย์เจ็ดห้า
อืม แมน
แสดงว่าเพิ่นมาย้ำหน่อยดิครับพ่อหอยนี่ย้ำหน่อยดิย้ำแล้วที่เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดห้านี่ย้ำแล้ว
อืม ครับผมอาจจะเป็นได้คนมีโชคอาจจะเป็นได้เพราะว่าพ่อหอยกับบ่รู้คือกันแต่มันเห็นที่อีหลีเออ
โอ้สาธุสามงวดติดแล้วเนาะพ่อหอยเนาะ
สาธุแม่นขันสามงวดที่ที่พ่อหอยก็ ดีใจน้ำ
ครับผม
น้ำพี่น้ำน้องอืม
เพราะว่าสองสองตัวล่างสี่สี่แล้วก็มาสองตัวบน ห้าหนึ่ง
ครับ
บาทนี่ เอาสามตัวบนเนาะ
เอา
เข้าได้ไหม
เอาสามตัวบนก็ได้ พ่อหอยมั่นใจว่าเลขพ่อหอยแบบชุดนี้ ว่าเขาบนกับเขาล่าง
ครับ
จริงๆนะ เลขชุดนี้ดิ
มันใจบ่บนกับล่างต้องมาให้เห็น
มาให้เห็นเขา เลขงวดนี้ บ่แน่บานเที่ยอาจจะเขาเท่าหกตัวกับบ่ฮู้จักหลับพ่อหอยกับบ่รู้คือกัน อืม
เลขทั้งที่หกตัวนี่อาจจะมาหมดเลย
อาจจะมาเหมือนกับบ่แน่คือกันอาจจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายกับบ่แน่คือกัน
ครับ
อืม
โอ้หันมา
เพราะว่าเฮากับบ่ได้ออกน้ำเพิ่น
คักบ่หกหกรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกหกหกสองเจ็ด
ห้าศูนย์
ศูนย์เจ็ดห้าไปยังเสีย
อืม อืม
คักบ่สิเป็นยังไง
ครับ เป็นที่ที่ก็ได้ใกล้เคียงเลย
แต่ว่าเงินเฮียแล้วพ่อหอยเงินเฮียแล้วครับ
อืม อืม
มันสิปิวหนีดิ
อืม
โอ้ยเนาะ
ผมให้สิเป็นค่าหมอมือนี่ล่ะ
ครับพอดีเลยบ่ได้เส้นแล้วล่ะพ่อค้าขายกระดูกไก่ก็ยังอยู่นี่อยู่นอกก็เอาไปจ่ายเพิ่นซะ
แมนล่ะ แมน เอาไปจ่ายผู้ชายเอาได้เอาไม่ข่อยได้สองโค้งรถแบบนี้
ครับ สองโค้ง
เออ
<laughs> เมื่อกี้เอาโค้งเดียว
ให้หมูให้หมาพร้อมเออ
เมื่อกี้เอาโค้งเดียวเส้นไว้ก่อน
เพราะว่าหมากับ เวลาเขากินเขานี่มันก็หิวกันนอนนอนเฝ้าเฮ็ดเฉลยอยู่ มันก็ต้องได้ให้ดิคนมีโชคอืม
โอ้ยมันก็หิวแล้วเนาะสร้างว่าเด้เนาะ
มันก็บ่แม่นหมาเฮาเอามาเลี้ยงมันก็มาได้หลายหม่อง
มาก็ได้ ครับมันก็มาแต่น้ำยายนางอะ
มันก็
<laughs> ซุ่มหนึ่งหวะมาแต่น้ำยายนาง
แต่ว่ายายนางเอาไปส่งลงอเมริกาแล้วเด้เลขอันนี้นะส่งลงเมืองนอกมาถามออกแต่ส่งเราให้เงินไปซื้อ้ขันบอกบิน
โอ ให้ อัน ส่งไปให้อัน เอฟ ซี ยายนางที่อยู่อเมริกามันบอกครับ
แมนแมน
อ๋อครับครับ
ส่งไปแล้ว
ครับ
เพราะว่าเอาไม่คอยว่าท่านคอยอยู่ออกเองค่าขันบอกบินว่าท่านแล้วบอกโกเงิน
ครับ คาขันที่เอามาทำพิธี
แมน อืม
เอากันนะแบ่งปันกันไปเนาะ
บ่
ขอให้มาเถอะ
แมน เพราะว่าเฮาเฮามันเมืองไทยอยู่แล้ว
ครับ
ของเรามันเมืองนอก อืม
เอามานี่พ่อหอยทั้งหมดทั้งมวลนี่
ครับ
พ่อหอยมั่นใจตัวไหนครับ
ทั้งหมดทั้งมวล
นี่มั่นใจตัวไหน
เลขล่างนี่พ่อหอยมั่นใจศูนย์สาม
มั่นใจศูนย์สามเอาเลขล่างนี่มั่นใจศูนย์สาม
แมน เลขบนนี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นี่ล่ะ มีแค่นี้
คาสันวงตัวเจ็ดหาศูนย์เนาะพ่อหอยเนาะ
แม่นแม่น เอาเจ็ดห้าศูนย์นี่ล่ะเพราะมันอันเดียวกันแล้วแต่เพิ่นสิซื้อ
มันก็อันเดียวกันคือเก่าหั่นล่ะวะ เนาะ
ว่าน่ะเพิ่นมีโชคเพิ่นก็สิซื้อได้
ครับ
คันเพิ่นบ่มีโชคเพิ่นก็ซื้อบ่ได้
อ้าวมานี่พ่อหอย
ครับผม
อ่านี่นะครับเนาะแนวทางของพ่อหอยนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมเลขฝันได้ศูนย์เจ็ดห้า บนล่างได้ศูนย์สามนะครับเลขทำพิธีคืนวันพระเมื่อคืนนี้เฮ็ดไปสดสดร้อนร้อน
แม่นครับ
หก โตแดงจึงคืง ครั้งแรกในชีวิตที่ทำพิธีแล้วเลขขึ้นมาหายหกโต
แม่นครับครั้งแรกในชีวิต
หกหกสองเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ล่างสองเก้าแต่ว่าอย่าลืมว่า ถ้าเก้ามามักจะตีลังกาเป็นหกถ้าหกมามักจะตีลังกาเป็นเก้าเด้อครับถ้าท่านใดมักสองเก้าอย่าลืมสองหก รู้จะเขียนไว้นั่นบอกครับพ่อหอยเขียนซะนะ
แต่แล้วแต่แล้ว
เพราะว่ามันเป็นแบบนี้มาตลอดไหม
มันเป็นแบบนี้ตลอดเห็นเด้อ
ครับ
พ่อหอยกะจะสิว่าจังไหนอืม อืมอย่าลืมสองหกอืม มันสิว่าหลายตัวบ่
บ่ครับบ่หลายตัวหรอก เขาต้องบอกเพิ่นไว้ บางสองหกหอย มือบางสองหก ทั้งนี้บ่อ่าออกกันนะอ่าครับครับนั่นแหละ นะครับ ถ้าบ่แจ้งเพิ่นไว้ก็เดี๋ยวเพิ่นสิคิดบ่ถึงนะครับเพราะว่า
แม่น
ผู้อยู่ติดตามตลอดก็สิรู้จักแนวทาง
แม่น
ครับว่าเลขเวลามันมาเก่ามันมักจะเปลี่ยนเป็นมันมักจะออกหกเวลามันมาหกมันมักจะออกเก้าเฮาก็ต้องแจ้งเพิ่นไว้จักหน่อย
แม่น
นะครับถ้าเพิ่นมักกะจับบ่มักกะผ่านไป
ผ่านไปครับผม
นะครับเนาะ บาทนี้ พ่อหอยเน้น ถ้าบนเนี่ยห้าศูนย์วสัน
แม่น
นะครับกันนั่นแหละครับเจ็ดห้าศูนย์นั่นแหละเลขฝันกับเลขทำพิธีตรงกันเป๊ะทั้งสามตัวนะครับส่วนล่างนี่พ่อหอยมั่นใจไปที่ศูนย์สาม นะครับ
แม่น
แสดงว่าพ่อหอยมักศูนย์ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
อืมกะบ่แน่ครับเพราะว่าศูนย์มันกับบ่มาจากงวดแล้วนี่พ่อหอยหลายงวดเติบดีเนาะ
ครับ
ตั้งแต่สองศูนย์สองมามันบ่
แม่น
สองศูนย์สอง แล้วก็งวด ก่อนหน้านั้นสี่สี่หกงวดล่าสุดเก้าห้าหนึ่งหายไปสองงวดแล้วครับเลขศูนย์นะครับเอา ลองเอาไปพิจารณาครับพ่อหอยมั่นใจแต่ว่ามั่นใจเป็นการส่วนตัวครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนใช้สติพิจารณาครับผมผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอก
แม่นครับ
อยู่วัดป่า
อยู่วัดป่า
ครับ มันสิออกตัวไหนกับบ่ฮู้ละแต่นี่ให้เป็นแนวทางเท่านั้น
แนวทางครับ
ครับผมขอบคุณพ่อหอยหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ เอฟ ซี เด้อครับผมอนุโมทนาบุญเด้อครับ
มาว่าแม่อันนั้นน่ะ